เจอกระจกอีกแล้วทุกคน นี่คือกระจก เราจะไปดูสนามบอลต่อนะทุกคน เจอกระจกอีกแล้ว เนี่ยกระจก นี่ทุกคน นี่ก็คือโรงอาหาร โรงอาหารที่นั่งกินข้าวกันทุกคน อันนี้ก็น้ำดื่ม เราจะมาดูกัน อันนี้จะเป็นพวกร้านข้าวนะ พวกร้านขายของ ตรงเดียว ไป เราไปดูสนามบอลกัน อันนี้สะพาน ตรงนี้เป็นสะพานเชื่อม นี่คือสนามบอล ทุกคน อันนี้คือสนามบอลนะทุกคน นี่ ใหญ่ไหม นี่คือสนามบอลนะทุกคน นี่คือสนามบอล นี่คือสนามฟุตซอลนะทุกคน มันเป็นฟุตซอล นี่คือสนามฟุตซอล เราจะไปโซนของมันต่อนะทุกคน เราก็มาเจอรองเท้าใครข้างหนึ่งก็ไม่รู้นะ นะทุกคน เนี่ยที่ผมบอกว่าจะเป็นโต๊ะนั่งเล่น โต๊ะหินอ่อน ผมจะพามาดูทางหน้าหอประชุมนะจะเปิดกันได้แบบไม่รู้ ฝั่งนู้นจะเป็นห้องน้ำหญิงนะทุกคน ฝั่งนู้นห้องน้ำหญิง ฝั่งนี้ห้องน้ำชาย ม.ปลาย อันนี้คือห้องช็อปนะทุกคน ห้องช็อปแล้วก็ <coughs> ห้องเกษตร ห้องรู้ห้องทำงานเนี่ยทุกคน ห้องเรียน เนี่ยทุกคน อันนี้เป็นพระ ผมจะพาเข้ามาดูข้างใน ห้องน้ำชาย ผมจะพาเข้ามาดูข้างใน อาจจะมืดหน่อยนะทุกคนเนี่ย นะครับ ข้างในหอประชุมก็จะเป็นอย่างนี้เลย เห็นบางคน นะทุกคน ก็จะเป็นคันนี้แหละ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลัง ตรงนี้จะเป็นสนามบาสหรือว่าสนามตะกร้อเหมือนกันนะทุกคน ตรงนี้ก็คือสนามตะกร้อ นี่ครับ พื้นที่ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน พื้นที่สนามบาสนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่น นี่ครับ มีต้นมะขามด้วยทุกคน แต่ทางนู้นจะออกไปไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะได้ แล้วก็มาทางนี้ต่อครับ อันนี้คือบ้านพักครูนะทุกคน นี่คือบ้านพักครู ผมจำได้ว่าผมเคยมารีวิวตรงนี้แล้วนะคน นี่ก็คือสนามตะกร้อ ผมจำได้ว่าผมเคยมารีวิวที่ตรงนี้ ที่นี่นะครับ อันนี้คือโรงจอดรถโรงเรียน อันนี้โรงจอดรถคุณครูนะทุกคน นี่ จะเป็นบ้านพักครูอย่างนี้เลย อาจจะพูดเร็วๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าทุกคนเขาต้องแข่งกับเวลาด้วยนะครับ โรงจอดรถโรงเรียน เพราะว่าบ้านพักครูนี่น่าจะเป็นหอเก็บน้ำนะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้น่าจะเป็นรถโรงเรียนหรือเปล่า ใช่ รถโรงเรียนเลย นะคน อันนี้ก็ลองจอดรถนักเรียน มันก็เก่านะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นห้องน้ำชาย ม.ต้น อันนี้ก็จะเป็นต้นมะขามนะฮะ มันต้นมะขามนะครับ คือ ทุกคนเห็นห้องสุดท้ายไหม เห็นห้องสุดท้ายไหม เราจะจบคลิปเลย นี่เสาธงโรงเรียน อันนั้นเป็นห้องใหญ่ ตรงนี้เป็นห้องศิลปะ น่าจะเป็นห้องคอมนะ ห้องคอมไหม อาจจะไม่เห็นนะ ไม่เห็นตัวผมเพราะกระจกมันท้อน ทุกคน สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ